อ่าเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กันที่ท้องสนามหลวงครับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมแห่ขบวนแห่ วันที่สิบสอง วันเทศกาลนะครับ นี้เป็นจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขบวนแห่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันที่สิบสองครับมีถึงวันที่สิบ ห้านะครับ เริ่มตั้งแต่ วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ขบวนพาเหรดนี้ก็จะ แสดงอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ มีการสิบมีการสิบเอ็ดกับสิบสองนะครับ หลังจากนี้ก็จะมี จอดไว้ให้ เพื่อนๆได้เข้ามาชม ที่ท้องสนามหลวงไม่ได้แห่แล้วนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับ จะมีการทำการปิดถนนและแห่รอบสนามหลวงนะครับเป็นประเพณีของวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเมษายนพศ หกสิบเจ็ดนะครับของทุกปีครับเพื่อนๆ ท่านไหนที่มีโอกาสได้แวะเวียนมาก็อย่าลืมนะครับที่ท้องสนามหลวง แห่งนี้นะครับ วันนี้คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็ ทำการแห่รอบท้องสนามหลวง วันมหาสงกรานต์นะครับ ขบวนแห่พาเหรดนะครับ วันนี้ก็เป็นขบวนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับในเรื่องนี้เองนะครับผม วันนี้ก็เป็นขบวนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับในเรื่องนี้เองนะครับผม